สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะต๋อมก็มีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการทาผิวให้ขาวนุ่มอมชมพูบริ้งบริ้งมาฝากกันนะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีเคล็ดลับอะไรพิเศษนะคะ นี่ค่ะต๋อมมี Qinme BB White Lotion นะคะ ตัวนี้เนี่ยดีมากเลย เพราะว่ามี SPF 25 บวกๆช่วยกันแดดให้เราได้ด้วยค่ะ สรรพคุณของตัวนี้นะคะ หลายๆท่านคงได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่าช่วยในเรื่องของผิวขาวใสได้ในพริบตา จริงๆหรือเปล่านั้นเราลองมาพิสูจน์กันดีกว่าค่ะ เริ่มด้วยนะคะ กดเป็นนี่เลย ครีมตัวนี้นะคะ หลายๆท่านนะคะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเกลี่ยครีมแล้วมันดูหนืดเกินไปนะคะต๋อมก็มีเคล็ดลับมาฝากอีก เดี๋ยวเราจะมาดูกันทีหลังนะ ว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ดูสองข้างระหว่างข้างที่ลงครีมกับข้างที่ไม่ได้ลงนะคะ ว่ามีความขาวใสอย่างไร นะคะ แตกต่างกันมากแค่ไหน สำหรับเพื่อนที่ต้องการจะออกงานนะคะ หรือว่าไปเที่ยว ไปพักผ่อนในวันหยุด อยากได้ความขาวใสไม่เหมือนใครนี่ก็ต้องนี่เลย ตัวช่วยพิเศษของเรา นี่ค่ะ ลงไปแบบนี้ เห็นไหมว่าเกลี่ยไม่ยากอย่างที่ใครๆหลายคนบอกเลย เกลี่ยง่ายมากเลย แป๊บเดียวก็ดูขาวแล้ว นะคะ อีกนิดนึง เรียบร้อย ตัวนี้นะคะมี glitter เล็กๆ เพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวเราด้วยค่ะ ยิ่งตอนกลางคืนแล้วเนี่ย ผิวดูวิบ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 สวยงามมากเลย ไม่เชื่อลองดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ตามนี้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่เกลี่ยยากนะคะ แนะนำให้ลง Baby Oil ก่อน1รอบนะคะ ทาไม่ต้องเยอะค่ะ อัตราส่วน1:3 1:3 นี่คือ Baby Oil 1ส่วนนะคะ ต่อครีม3ส่วน ลูบไล้ไป1รอบก่อน แล้วก็ค่อยลงครีม BB ทีหลังนะคะ จะทำให้เกลี่ยง่ายขึ้น แล้วก็สีของครีมก็ไม่เปลี่ยนด้วยค่ะ ยังดูขาวใสอยู่เหมือนเดิมนะคะ ใครอยากลองมีผิวขาวอมชมพูแบบต๋องก็ต้องลอง Qinme White BB Lotion นะคะ ติดต่อได้ที่ qinmeshop.com นะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย